กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะนารุโตะ เวอร์ชันใหม่นะฮะตอนนี้ยอดดาวน์โหลดแค่ร้อยกว่านะฮะตอนนี้มีอยู่เซิร์ฟหกสิบห้านะฮะ store ไทยใหม่ล่าสุดเลยนะฮะก่อนจะไปเล่นเกมนะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านโอท็อปอัพเติมเกมเติมถูกเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพเท่านั้นนะจ๊ะ อ่าต้องการเติมแพ็คไหนนะฮะเกมอะไร store ไทยใหม่ใหญ่ๆมีหมดนะฮะทักมาที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการสะดวกปลอดภัยแน่นอนนะฮะ มาดูนารุโตะเวอร์ชันนี้นะครับทำออกมาค่อนข้างจะดีมากนะฮะแถมมีภาษาอังกฤษด้วย แล้วตัวละครมันน่ารักนะครับผม นี่ฮะเห็นแล้วชอบเลย ต้องรีบนำเสนอนะฮะพอมาดูยอดดาวน์โหลด ร้อยเค แล้วนะฮะเผื่อแป๊บเดียวนะฮะ ว่ากลางวันนอน เน็ตไม่ดีครับเน็ตเพิ่งใช้ได้นะฮะ พอเน็ตใช้ได้แล้วก็ลงคลิปเลยนะผม นี่ครับผม เผื่อแป๊บเดียวแม่งไปเซิร์ฟหกสิบห้าแล้วนะฮะ store ไทยใหม่ล่าสุดนะครับใครอยากเล่นลองโหลดได้เลยนะฮะ iOS ไม่มีนะฮะถ้ามีผมจะลงไว้อยู่แล้วนะถ้าไม่มี iOS คือไม่มีนะฮะ ตอนนี้มี Android Store ไทยอย่างเดียว นี่ฮะดูครับผม ภาพโคตรแจ่มเลยนะเวอร์ชันเนี้ย มันสวยแบบการ์ตูนเลยอะผมอ่าไม่ใช่ สาม ดี สวยแบบการ์ตูนเลยอะ เวลาเกมมาก็มาเยอะนะผม <laughs> มาเยอะไม่ขาดสาย ฟังชื่อแป๊บหนึ่งนะผม ไปเรียบร้อย เดี๋ยวโค้ดมาแจกด้วยครับมีโค้ดอยู่สามโค้ดนะฮะ อันนี้เป็นหมู่บ้านนินจานะฮะดูก่อนว่าแจกอะไรไหมยังครับผม มีโค้ดแจก store ไทยสามโค้ดนะฮะ เดี๋ยวโค้ดแจกแจกในคลิปเลยนะ อ่า แลกกันแลกกันฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ แลกกันนะฮะ แจกในคลิปนี่แหละครับผม ใครไปดูคลิปก็ไม่ได้โค้ดแต่ประมาณนั้นแหละ นี่ฮะแยกล่างไม่พอครับแยกล่างแล้วติดสตัน นี่โคเท่นะฮะ ผมชอบตรงตัวละครมันน่ารักนี่นะนะสวยจัดนะ เดี๋ยวต้องเปิดระบบยาวๆแล้ว Victory ภาษาอังกฤษง่ายๆ เดี๋ยวใช้ความเข้าใจก่อนฮะ มันจะเหมือนนารูโตะทั่วๆไปหรือเปล่านะ แต่ที่เรารู้นี่คือภาพสวยจัด แบบการ์ตูนที่เราต้องการเลยฮะ อ้าวมาแล้วน้องคนนี้ <laughs> เก่งทุกภาคซากุระนะฮะ ทำไมซาสึเกะแต่ก่อนมันจะปล่อยไฟเนาะแต่ละเอ่อเวอร์ชันนี้มันปล่อยนี่เว้ย ปล่อยดาวกระจายนะฮะ ซากุระมาก็ อัพคัมภีร์เลย โอเค สตาร์ท นี่ไงเจอไอ้ตัวนี้ส่วนใหญ่จะแจกเราใช่ไหม มันเป็นบอสนี่เอามือจิ้มตูด <laughs> ไอ้เหี้ยถ้าไม่ตายแม่งโคตรโหด ดูนะมันเอามือจิ้มตูดนะ คาถานินจาแยกร่างเตะก่อนอันดับแรกนะ นี่ปล่อยดาวกระจายไปอีก คือดูถ้าไม่ตายบอส เสียบ <laughs> เสียบแล้วก่อแตกด้วยนะไม่ใช่อะไรที เนาะเห็นแวบๆมันเห็นก่อแตกอยู่ ชิล เดี๋ยวนะเดี๋ยวรอมันว่ามันแจกอะไรบ้างนะ เอามันเลือก อ่ะยังไม่เลือกสอนฮะอันนี้ปล่อย อ่ะปล่อยให้เราเปิดกระชาก่อนตู้ฟรี นะดูดีว่าจะแจกอะไรบ้างนะครับผม แบบฟรีจริงๆหรือเปล่า ฟรีเกลือ ว่าแล้วไงต้องได้ไอ้ตัวนี้จริงๆที่ผมบอกว่ามันจะชอบแจก วีเนย คาถาแทงตูด อย่าเปิดสิบใบนะฮะอันนี้อะไรอ่ะอันนี้สีเขียว โอ้มีตามสีใครสีมันด้วย อ่ายังไม่เลิกสอนครับไปต่อนะ อ่าอันนี้ก็ใส่อาวุธ น่าจะอัพขอบหรือเปล่านะฮะ อืม มันให้ใส่ตัวนี้ตัวเดียว อันนี้ยี่สิบคือ เดี๋ยวเราดูก่อนเนาะ อ่ะลองลองลองเล่นดูก่อนนะฮะ แจกตัวส้มตะกี้มานะฮะ เดี๋ยวลองจบด่านหนึ่งดูก่อนว่าจะเปิดกระชาได้กี่ใบนะ แล้วก็ใส่โค้ดเอา อืมอันนี้เท่เว้ย โอ้โหนี่มันปล่อยอะไรวะเนี่ยอันนี้ปล่อยควัน ปล่อยควันแล้วก็มีมึนๆ <laughs> ลืมถ้าไม่ตายนะผม นี่ เสียบโอ้โห แต่อันนี้ไม่ได้เออไม่ได้จิ้มก้นเนี่ยอันนี้ปล่อยไฟฟ้าหมู่เนี่ยอันนี้ก็โอเคนะตัว ตัวแจกฟรีนะผม อ่ะคูณสองได้ยังได้แล้ว อ่า คูณสองได้แต่ auto ยังไม่ได้นะฮะไปก่อน ใหม่ล่าสุดเลยนะผมไม่เคยเล่นนะอันเนี้ยภาพแม่งสวยจัด store ไทยด้วยนะผม ใครเติมแพ็คครั้งแรกก็ได้เลย นี่ อัพขอบครับจากขอบขาวเป็นขอบแล้วก็ skill เพิ่มขึ้นมานะฮะ อันนี้ก็อัพเลเวลได้ นี่นะ skill อัพได้ด้วยนะเนี่ย skill ใหม่ เดี๋ยวดูก่อนอะไรนะ ไม่มีอะไรครับแค่เพิ่ม damage อันนี้ก็อัพได้นะ skill ตอนนี้เลเวลสูงสุดแค่สามก็อัพได้แค่นี้ skill มีเยอะแยะมากมาย โอเค skill ก็ก่อนจะอัพ skill นี้ก็ดูก่อนแล้วกันว่า skill ต่อไปคืออะไรนะผม มันยังไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับ อ่าต่อไปก็ดัน เฮ้ยเอาลงได้ปะเนี่ย โอ้เอาลงได้ครับผมไป นี่ฮะลงสี่คนแล้วตอนนี้ <laughs> คาถาแปลงร่างเป็นสาวเลยเงี้ย ต่อไปถ้าไม่ตายเนี่ย ช็อตลด เอ ที เค อันนี้ดูฟึบ ก่อแตก แล้วก็ปาเข้าไปจึ๊ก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 นี่ อ่าตัวนี้เป็นตัวฮิวนี่หว่า อ่าซาสึเกะเป็นตัวฮิวนะฮะ เฮ้ย ซากุระเป็นตัวฮิวนะฮะ นี่ก่อแตกเสร็จอันนี้ปานะฮะตาม step อ่าเรียบร้อย อ้าวมีสาม wave ฮิวก่อนฮิวก่อน ไฟฟ้าช็อตเข้าไป ไอ้เหี้ยงโอ้โหเฮ้ยทำไมมันตีแถวหลังวะ อ่าเหมือนเดิม นี่นี่นินจาของแท้ต้องภาพสวยอย่างนี้นะ โอเค อ่ามีแค่ห้าด่านเอาให้จบเลยเนาะจะได้ใส่กระชาเอ้ยใส่นี้ด้วยใส่โค้ด ใส่โค้ดแล้วลองเปิดดูว่าได้ตัวไหน อ่า auto ได้แล้วครับผม อ๋อมีแค่คูณสอง นี่ไม่ต้องเสียเวลานะ auto เลย เนี่ยผมก็งงบางทีไอ้ปลาปลาจักเนี่ยมันปลาโดนสองตัวเลยนะ โอ้นี่มีสามเว็บนะฮะเจอน้องแว่นนะ ไอ้แว่นนี่ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว คาบุโตะหรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้ <laughs> ยังรอ ปื๊ด เรียบร้อย ตอนนี้เรามีแต่ตัวกากาอยู่นะฮะตัวทองมีตัวเดียว เอาละเตรียมตัวใส่โค้ดกันแล้วครับผม อ่ามีแจกเศษนารูโตะตามทางด้วยนะฮะรับไปนี่ก็รับไปนะฮะ อันนี้ก็รับไป รับตรงไหนอ่ะนี่ไง นี่รับไป ทุกอย่างรับให้หมดนะฮะ มีอะไรไหม ไม่มีแล้วนะฮะ ไปดูข้างนอกกันนะว่ามันแจกอะไรบ้างเครมนะฮะ แจกตัวแท้ง เอ ด้วยเอาสวยเลยอันนี้ อันนี้ก็เครม โว้ย เฮ้ยแจกเยอะจังวะ โอ้มันแจก day หนึ่ง day สอง day สาม day สี่เลยครับยาวเลยฮะดูดิ อ๋อมันแจก วี พี สิบสอง ผมว่าแล้วไอ้ฮะ ผมก็เห็นอยู่ว่าทำไมเพจของของเกมมันบอกว่า วี พี สิบสองวะ อืมก็ไปหารับเอาให้หมดเลยนะฮะ นี่ อะไรที่ยังไม่ได้รับรับให้หมด โอ้โห ยาวเป็นหางว่าว เชี่ยเยอะจัด หมดแล้ว บาย คืออะไรวะ อ๋อ ซื้อ แจก วี พี สิบสอง ต้องไปหาดู วี พี นะครับผม เดี๋ยวใส่โค้ดก่อน อ่ะ เดี๋ยวโค้ดแจกก่อนนะฮะ แป๊บนึงนะ โค้ดแจกต้องใส่ทีละอันนะผม เอาละครับ โค้ดแรกนะฮะ ใครดูคลิปก็จะได้โค้ดไปนะผม โค้ดแรกตามนี้เลยนะฮะ ใครดูไม่ทันก็ <laughs> กด stop ไปก่อนนะฮะ นี่ฮะ โค้ดแรก happy เลยนะ นินจา ได้มาสองคัมภีร์นะผม ต่อไปใส่อีกนะฮะ ใช่ไหม มันแจก วี พี ไม่รู้ วี พี หรือเปล่านะตะเกียสับแหลกเลยอะ แล้วก็ โค้ดที่สองนะครับผม ตามนี้เลยนะฮะ ก็ที่อย่างที่บอกใครดูคลิปก็จะเจนโค้ดเนาะ ไม่แน่ มันไม่ได้แจก วี พี สองหรอก มันอาจจะแจกของมันเองนะฮะ โค้ดสุดท้ายนะฮะ โค้ดสุดท้าย เฮ้ย ไม่ขึ้นวะ นี่ฮะ โค้ดสุดท้ายตามนี้ อ่า สามโค้ดนะฮะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยสำหรับโค้ด ใครไม่ดูคลิปก็ไม่ได้โค้ดอะเนาะ ประมาณนั้น ก็ประมาณนี้นะฮะ สามโค้ด เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันแจกอะไรบ้างนะ เติมครั้งแรก เติมครั้งแรกแจกตัวนี้เลยนะ เดย์สามแจกสามสิบนะฮะ น่าจะสามสิบห้าบาทนะ เติมครั้งแรกได้ตัวนี้นะครับผม ใครเติมตอนนี้อยู่สโตร์ไทยเติมได้ ช็อป อันนี้ฟรี ใครชอบนารูโตะจะฟินนะฮะ เวอร์ชันนี้ภาพสวยมาก อันนี้ฟรีรับไปนะครับผม ผมไม่ได้แจก วี พี เดี๋ยวนี้สมัยนี้มันชอบแจก วี พี ให้เราสะสม แจกทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะฮะ ได้มารับให้หมดนะฮะ มีอะไรรับให้หมด ทำอีเวนต์นะฮะ ก็มาหาทำได้ครับ อีเวนต์ต่างๆนะผม เยอะมีเยอะมากมาย ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ มันจะไปเรื่อยๆมานี่ก็เป็นรางวัลออนไลน์นะครับผม นี่ รับได้เรื่อยๆ นี่แล้วก็เหลือสิบสี่ จดหมายนะฮะ แจก กล่องหนึ่งกล่องไปดูก่อนว่าได้อะไรนะฮะ เอ่อ นี่ฮะ quest โอ้โห อะไรเนี่ย กล่องเงิน อ่ะ เดี๋ยวหากระเป๋าก่อนนะครับผม อ่า อันนี้คือ เศษเต็มแม็ก อ๋อ เป็นเศษ เอส อ๋อ เล่นไปเรื่อยๆ เออ เล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็สามารถได้เศษได้ด้วยนะเนี่ย เนี่ย เศษต่างๆนะผม อันนี้จะเอาเศษอะไรนะฮะ อาวุธหรืออะไรสักอย่างนะเนี่ย จิ๊กซอว์ อันนี้สิบสี่ อ๋อ นี่เป็นเงิน อันนี้ของแจก อ๋อ แจกใบสิบใบนะฮะ ในกระชานะฮะ ซัมมอนตัวสีม่วงนะฮะ อันนี้ก็เป็นเศษ A นะครับผม อืม ของไอตัว พวก tier tier A ต่างๆ ไป ลองลุยเปิดกระชาจะได้เท่าไหร่ อันนี้ก็ตีบอสบ้างฮะ เลเวลยี่สิบสอง เปิดกระชาก่อน เปิดตรงไหนแล้ววะ เฮ้ย นี่เปล่า อ้าว นี่ไง ก็ มีสองใบ เปิดสิบใบได้ไหม ก็ได้นี่หว่า ต้องอันนี้มั้งตู้ล่างมั้งเนี่ย เกลือไหมฮะ โอ้โห นี่ไง ได้ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง น่าจะได้ตัวแรกมั้งเขาแจก โอ้โห ได้ตัวดีๆก็ไม่ได้ตัวได้ตัวนี้เหรอวะเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะล็อกตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็มีการันตีตรงนี้ด้วยนะ สามสิบเก้า การันตีตัวหนึ่ง นี่ เปิดอีก วีนี่ จบแล้วชีวิตผม โอ้โห อะไรวะ อูได้อุรุกะ หมดแล้วเงิน ไม่เหลือแล้ว เปิดได้สามแพ็คนะผม สามสี่แพ็คนี่แหละนะเงิน เงินผมยังไม่หมดนี่หว่า ขาดนิดเดียวเองเนี่ย ขาดประมาณสามร้อยกว่านะฮะ ก็มาลองเล่นดูกันนะฮะเออ น่าสนใจอยู่ งานดีมีคุณภาพ คืออะไรวะ อ๋อ ใช้เงินซื้อ โอ้ไม่ได้เรื่องเลย ไป เอาไปลองไปลงก่อนนะฮะ อ้าว chapter สองอยู่นี่นี่หว่าเนี่ย เดี๋ยวลองตัวใหม่ลงนะฮะ เอานี้ออกไปก่อน ออกไปก่อน ตัวนี้มาใหม่ นี่มาใหม่ ก็โอเคภาพสวยครับ สาวกนารูโตะไม่ควรพลาด ภาพสวยๆแบบนี้ คอยดูว่าตัวนี้ทำอะไรได้นะ ไป โอ้โห เป็นพัด ก็โอเคอยู่นะ เป็นพัดรอบๆตัวเลยนะฮะ อันนี้ล่ะ ปลา โอ้ กระจาย มังกรน้ำ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะฮะ ยังไงก็เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป ใครอยากสนุกก็จัดไปได้เลยครับ ลิงก์โหลดใต้คลิปเฉพาะ Android เนาะ โค้ดก็ อยู่ในคลิปก็ใส่ตามที่เห็นนี่แหละนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม